เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อข้ายังหนุ่มแน่น เมื่อ40 ปีก่อน ตอนนั้นกำลังวังชายังเต็มเปี่ยม ข้าออกเดินทางเข้าป่าลึกแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เพื่อตามรอยกระทิงป่าตัวใหญ่ที่ชาวบ้านเล่าลือกัน ว่ามีขนาดมหึมานัก เป็นป่าที่เงียบสงัดผิดปกติ ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเบียดเสียดจนแสงตะวันแทบส่องไม่ถึงพื้นดิน มีเพียงลำห้วยเล็กๆไหลเอื่อยๆเป็นเพื่อน2 วันแรกของการเดินทางผ่านไปอย่างราบรื่น ข้าตามรอยกระทิงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่วันที่3ความรู้สึกแปลกๆเริ่มก่อตัวขึ้นในใจข้า ป่าที่เคยมีเสียงนก เสียงแมลง กลับเงียบสงัดลงผิดปกติ ราวกับทุกสรรพชีวิตหยุดหายใจ เสียงน้ำในลำห้วยที่เคยได้ยินชัดเจน ก็พลันแผ่วลงไปอย่างน่าประหลาด ข้ารู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองมาจากความมืดมิดรอบกาย แม้จะพยายามสอดส่ายสายตาไปรอบๆ ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใด ข้าหยุดพักกลางวันใต้ต้นไทรใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่วบริเวณ บรรยากาศรอบกายเย็นเยือกผิดปกติ ทั้งที่เป็นช่วงกลางวันเสแสก ข้าได้กลิ่นสาบสางจางๆ คล้ายกลิ่นซากสัตว์เน่าผสมกับกลิ่นดินชื้นๆที่โชยมากับสายลม ข้าพยายามคิดว่าอาจเป็นกลิ่นของซากสัตว์ที่ตายตามธรรมชาติ แต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังคงเกาะกลุ่ม เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำ ข้าตัดสินใจหาทำเลเหมาะๆเพื่อค้างคืน ข้าเลือกบริเวณที่ค่อนข้างโล่งริมหน้าผาเล็กๆ ซึ่งมองเห็นทิวทัศน์เบื้องล่างได้เลือนราง ข้าก่อกองไฟขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพื่อขับไล่ความมืดและสัตว์ร้าย แต่คืนนั้นเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของข้า ราวเที่ยงคืน เสียงสัตว์กลางคืนที่เคยได้ยินกลับเงียบหายไปสิ้น เหลือเพียงความเงียบที่หนักอึ้งและน่าขนลุก ข้าได้ยินเสียงใบไม้แห้งเสียดสีกันเบาๆจากพุ่มไม้ไกลๆ ราวกับมีใครกำลังย่างกรายเข้ามาอย่างช้าๆ ข้าคว้ามีดหมอคู่ใจที่เหน็บเอวไว้แน่น บริกรรมคาถาคุ้มภัยที่ครูบาอาจารย์เคยสอน เสียงใบไม้เสียดสีนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆพร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วๆที่ฟังไม่ได้ศัพท์ มันไม่ใช่ภาษาคนแต่มันเป็นเสียงที่ทำให้ข้ารู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวราวกับเสียงลมที่พัดผ่านช่องโหว่ของกระดูก ทันใดนั้นกองไฟที่กำลังลุกโชนอยู่ตรงหน้าข้าก็พลันดับวูบลงอย่างกระทันหันราวกับมีมือที่มองไม่เห็นมาบีบเปลวไฟให้มอดดับไปสิ้น ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่งอย่างสมบูรณ์ข้าแทบมองไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดที่ดำสนิท แต่ในความมืดนั้นข้าสัมผัสได้ถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามามันไม่ใช่ความเย็นของลมหนาวแต่มันเป็นความเย็นที่กัดกินไปถึงกระดูก กลิ่นสาบสางที่เคยจางๆเมื่อกลางวันกลับรุนแรงขึ้นจนแสบจมูกคล้ายกลิ่นศพที่เน่าเปื่อยมานานปีผสมกับกลิ่นดินชื้นๆที่ชวนคลื่นไส้ แล้วในความมืดมิดที่ไร้สิ้นแสงนั้นข้าก็ได้ยินเสียงลมหายใจเสียงลมหายใจนั้นดังฮืดฮาดฮืดฮาดอยู่ใกล้ๆข้าราวกับมีใครบางคนกำลังยืนห่างจากข้าเพียงไม่กี่ก้าวมันเป็นเสียงที่แหบพร่าหนักหน่วงและเต็มไปด้วยความกระหายข้ารู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่แผ่ปกคลุมรอบกายราวกับมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังบีบรัดตัวข้าหัวใจข้าเต้นระรัวจนแทบทะลุออกมานอกอก ขนทุกเส้นบนร่างกายลุกชันไปหมด ข้าพยายามจะขยับตัวแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อราวกับถูกสาป ข้าได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดเจนขึ้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน มึง มาทำอะไรในที่ของกู เสียงนั้นแหบแห้งเย็นเยือกและเต็มไปด้วยความโกรธแค้นราวกับเสียงของวิญญาณที่ถูกรบกวน ข้าสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่รดต้นคอราวกับมีใครบางคนกำลังก้มลงมาใกล้ใกล้จนข้าได้ยินเสียงฟันกระทบกันเบาๆในเสี้ยววินาทีนั้นข้าตัดสินใจรวบรวมสติทั้งหมดที่มีพลังจากคาถาอาคมที่ครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทให้พลันแล่นไปทั่วร่าง ข้าหลับตาลงแน่นแล้วตะโกนสุดเสียงด้วยพลังทั้งหมดที่มี นะโมพุทธายะ พุทโธอรหัง สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ทันทีที่เสียงคาถาของข้าดังก้อง เสียงลมหายใจนั้นพลันหยุดชะงัก กลิ่นสาบสางจางหายไป ไอเย็นเยือกคลายลง ความกดดันที่บีบรัดตัวข้าก็พลันหายไปสิ้น ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ข้าค่อยๆลืมตาขึ้น ความมืดมิดยังคงปกคลุม แต่ความรู้สึกหวาดกลัวที่เกาะกุมหัวใจค่อยๆคลายลง ข้าพยายามจุดไฟขึ้นมาอีกครั้ง มือไม้สั่นเทาจนแทบทำอะไรไม่ได้ เมื่อแสงไฟสว่างขึ้น ข้ากวาดสายตาไปรอบๆ ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ไม่มีร่องรอยของการปรากฏตัวของสิ่งนั้น มีเพียงความเงียบสงัดของป่าและกองไฟที่กำลังลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง ข้ารู้ดีว่าสิ่งที่ข้าเจอในคืนนั้นไม่ใช่สัตว์ป่า ไม่ใช่ภาพหลอน แต่มันคือผีป่าที่แท้จริง ที่ออกมาปรากฏกายให้ข้าได้เห็นและสัมผัสถึงความน่ากลัวของมัน ข้าไม่กล้าที่จะนอนต่อในคืนนั้นข้านั่งเฝ้ารอจนกระทั่งรุ่งสาง เมื่อแสงแรกของวันปรากฏขึ้น ข้ารีบเก็บสัมภาระทั้งหมดและเดินออกจากป่าแห่งนั้นโดยเร็วที่สุด โดยไม่คิดจะหันหลังกลับไปมองอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาข้าไม่เคยเข้าไปในป่าแห่งนั้นอีกเลย และเรื่องราวในคืนนั้นก็ยังคงติดตรึงอยู่ในความทรงจำของข้าอย่างไม่ลืมเลือน มันเป็นเครื่องเตือนใจให้ข้าเคารพต่อสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในผืนป่าเสมอ และทำให้ข้าเชื่อมั่นในพลังของวิชาอาคมที่ครูบาอาจารย์ได้มอบให้ หวังว่าเรื่องเล่านี้จะทำให้ท่านได้สัมผัสถึงความน่ากลัวของป่าลึกในแบบที่ข้าเคยเจอมานะท่าน